สวัสดีครับผมโอ๊ตสัตหีบนะครับมาจากเพจพระบ้านทั่วไทยนะครับ วันนี้เราก็ซื้อพระมาก็จำนวนหนึ่งครับอันนี้ซื้อหน้าร้านเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็เหรียญเป็นเหรียญแรกนะครับเหรียญหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับเป็นเหรียญพญานาคนะครับ อันนี้ถ้าสวยๆแบบนี้นะพี่ก็อยู่ประมาณสัก สามพันห้า บวกลบแล้วกันนะครับเนี่ยสวยๆอย่างนี้อันนี้มีทองนะครับ อันนี้บวกราคาทองไปต่างหากนี่นะครับ เหรียญหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขา วัด เขาถ้ำบุญนาคนะครับ ชอบเรียกสลับนะครับนี่พระสวยปี๊ดเลยครับ อันนี้เป็นปีหนึ่งแปดนะครับผมอันนี้ก็อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย บวกลบนะครับผมใครมีผมก็ยินดีรับเช่านะพี่ผมยินดีรับเช่าพระทุกหลวงพ่อนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับอันนี้เป็นเนื้อเนื้อชินตะกั่วนะครับผมอันนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก พันกว่าบาทนะครับประมาณพันกว่าบาท บางทีก็ขายได้หลักร้อยด้วยพี่ไม่แพงนะถ้าเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระปางอุ้มบาทเนื้อทองคำนะครับอันนี้ก็ซื้อมาราคาทองนะพี่ไม่รู้ที่ไหนนะครับ จะเป็นเนื้อทองคำ อันนี้ก็ซื้อมาราคาทองอันนี้ก็รวมพระรวมทองประมาณเจ็ดกรัมนะครับก็ซื้อมาหมื่นกว่าบาท อันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะครับเป็นเหรียญทอดกฐินปีหนึ่งแปดนะครับผมอันนี้ก็สวยๆแบบนี้นะพี่นะสักพันห้าบวกลบแล้วกันนี่ สวยๆแบบนี้นะครับนี่ พระแท้ดูง่ายๆนะพี่ดูนะครับดูกระแสวิ่งนะครับเหรียญตึงๆไม่บวมนะพี่พระแท้อย่างแรกเลยนะถ้าเป็นพระเหรียญจะไม่บวมนะครับนี่ขอบตัดนี่ขอบตัดปีหนึ่งแปดเห็นไหมครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดูให้ดีนะพี่เหรียญจะไม่บวมนะทุกหลวงพ่อแหละครับถ้าเป็นพระเหรียญนะพี่อย่างแรกเลยเบสิกการดูเหรียญเหรียญจะไม่บวมนะครับผม ต่อไปอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับแจกแม่ครัวอันนี้ครับปี อันนี้ไม่แน่ใจน่าจะปีหนึ่งเท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้แล้วนะพี่อ่ะ เอาง่ายๆว่ามีอย่างนี้นะครับนี่รุ่นแจกแม่ครัวนะพี่อย่างนี้ก็สวยๆก็มา สองพัน บวกลบนะครับสภาพนี้ก็พันกว่าบาท นี่ครับสภาพนี้ก็พันกว่าบาทนะครับสวยๆก็ประมาณ สองพัน สองพัน กว่าบาทนะพี่อ่ะสวยๆเลยนะดำๆรมดำเดิมๆนะพี่ นี่รมดำเดิมๆนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับอันนี้เป็นรุ่นโดดร่มนะครับผม อันนี้ปีเลยผมจำไม่ได้ละ นี่นะครับ รูปหล่อโดดร่มหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ นี่ก็ สวยๆถ้าสวยๆกว่านี้ผมเอาง่ายๆราคาแบบว่าซื้อง่ายขายคล่องเลยนะพี่สัก สี่พัน บวกลบแล้วกันอ่า ซื้อง่ายขายคล่องเลยนะสภาพแบบนี้นะครับ แต่ถ้าสวยกว่านี้อาจจะได้แพงกว่านี้นะพี่แต่ถ้าสึกก็ตามสภาพนะพี่ ตามสภาพนะครับนี่ ข้างเป็นแบบนี้นะครับ นี่รูปหล่อหลวงพ่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินวัดลุ่มครับอันนี้หลักร้อยครับนี่หลักร้อยนะครับอันนี้จังหวัดระยองนะครับ อันนี้เป็นทองแดงกระไหลทองครับสวยพี่ดูเส้นวิ่งเห็นปะ นี่พระปีลึกนะเนี่ยผมจำพศไม่ได้นะประมาณศูนย์กว่าหนึ่งกว่านะครับ อันนี้ก็หลักร้อยนะครับพี่ อันนี้ก็จะเป็นอ่าล็อกเก็ตรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับพี่ ล็อกเก็ตรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ นี่เป็นล็อกเก็ตสีนะครับ อย่างนี้ก็เอาแบบว่าซื้อง่ายแบบว่าง่ายๆเลยนะพี่ก็สักประมาณ สองพัน บวกลบนะครับ เอาแบบมีก็ขายคล่องๆเลยนะพี่แบบว่าไม่ เอ่อล็อกเก็ตไม่ไม่แตกไม่กระเทาะนะครับก็ประมาณสัก สองพัน บวกลบนะครับสวยๆนะ ง่ายๆอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ พระกิ่งนะครับหลวงปู่หลิวนะครับรุ่นสุขใจอันนี้ปีสามเจ็ดนะครับนี่ต่อโค้ดก้นแบบนี้นะครับ นี่ต่อโค้ดที่ก้นแบบนี้นะพี่เห็นชัดเจนเนาะอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับก็สำหรับเขาจะมีคู่กับพระชัยนะครับแต่อันนี้มันได้มาองค์เดียวนะครับก็ขายได้มา เอาง่ายๆมีอย่างนี้ก็สักพันหนึ่งอะ มีตังค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับถ้าเจอตามบ้านนี่อาจจะไม่รู้นะพี่นะไม่มีอะไรบอกเลยนะครับไม่มีอะไรบอกเลยนะเนี่ยจำนี่จำ เอ่อโค้ดตรงนี้ให้ดีนะครับนี่ นี่นี่จะเป็นของหลวงปู่หลิวนะครับหลวงปู่สุขเอ้ยรุ่นสุขใจนะครับรุ่นสุขใจนะครับปีสามเจ็ดหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับเนื้อนวะ อาจแล้วแต่แล้วแต่ช่วงพี่บางช่วงก็ขึ้นได้ สองพัน นะครับแล้วแต่ช่วงนะครับ นี่นะครับ วัดบางบ่อนะครับพระครูวิจารณ์ธรรมคุณนะครับเหรียญนี้ก็อยู่ประมาณสัก สามพัน บวกลบพี่ปีหนึ่งแปดนะครับ หลวงปู่ชาญนะครับวัดบางบ่อนี่ ขอบตัดจะเห็นไหมพี่ปีหนึ่งแปดเห็นไหมขอบตัดคล้ายๆกับเหรียญเอ่อ เหรียญหลวงพ่อทบเลยไหมพี่เหรียญพ่อพรมอย่างเงี้ยอ่า คล้ายๆกันเลยไหมพี่อ่าขอบตัดอ่าวิวัฒนาการปีเดียวกันก็จะเป็นประมาณนี้เขาเรียกว่า อ่าตัวตัดหยาบนะครับแบบนี้ อย่างนี้ก็ คือใครมีพระอะไรก็ส่งรูปมาได้นะพี่ผมยินดีรับเช่านะเอาง่ายๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นสามนะครับหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีอันนี้พระทำผิวมาพี่ถ้าพระไม่ทำผิวก็อยู่ประมาณ หนึ่งพัน บวกลบครับอันนี้ก็ขายได้ประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับ นี่รุ่นสามอันนี้ปีหนึ่งสามนะพี่หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับ นี่เป็นปีสองห้าหนึ่งสาม นี่พ่อเนื่องวัดจุฬามณี อันนี้ก็เป็นเสือมอบนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะพี่ อ่าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีหนึ่งเก้าครับสภาพนี้ตอนนี้พ่อสุดราคานิ่งๆนะครับอันนี้ก็อยู่ประมาณสัก สองพันห้า สองพัน สองพันห้าร้อย นะครับ บวกลบแล้วกันอันนี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับอ่า อันนี้สวยแชมป์เลยนะพี่ อันนี้สวยแชมป์เลยซื้อง่ายขายคล่องก็ตีสัก สองพัน ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปหลวงพ่อเดิมนะครับนี่หลังจาน อันนี้ก็ ผมจำปีไม่ได้นะแต่ว่าเอาดูดูที่ภาพแล้วกันเนี่ย ถ้าภาพแท้อย่างนี้ก็อยู่สักสองสามพันนะคร่าวๆอันนี้มีทองผมซื้อตั้งหากมานะครับ ถ้าตีคร่าวๆสักสองสามพันนะพี่ประมาณนี้สองพันบวกลบแล้วกันนะครับ อ่าอันนี้รูปหล่อรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับผมอันนี้เป็น อ่าลมกระไหลทองอีกทีนะพี่นะแต่ว่าเปิดนิดนึงอย่างนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก หกพัน บวกลบนะครับ ก้นจะเป็นประมาณนี้นะพี่ เป็นรอยเป็นรอยเขาเรียกเป็นรอยเลื่อยรอยตะไบ นี่นะครับ อันนี้ก็มีทองก็ซื้อมาค่าทองต่างหากนะครับ อันนี้ก็เป็นพระประมาณ ยุคประมาณ สองพัน ประมาณ สองพันห้าร้อย ครับอย่างเงี้ยก็เล่นเก่าเฉยพี่ก็ขายได้ประมาณสัก ห้าหกร้อยนะครับไม่แพง อ่ะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะครับนี่ รุ่นแซยิดนะครับเก้าสิบสี่ปี นี่นะครับแซยิดเก้าสิบสี่ปีนี่ขอบตัดนี่นะครับนี่เป็นไงขอบตัด ตัวเดียวกันเลยไหมพี่นี่ขอบตัดเขาเรียกขอบตัดหยาบนะครับอันนี้เป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะพี่ อย่างนี้สวยๆก็สภาพนี้ก็ สองพันห้าอ่ะ สองพันห้าบวกลบแล้วกันพี่แล้วแต่ความสวยนะบางที่สองพัน พันเจ็ด พันแปด ตามสภาพพี่อยู่ที่ว่ามุมใครนะครับ แต่เอาเอาง่ายๆสักสองพัน สองพันห้าเนี่ยถ้าสภาพนี้นะพี่นะสภาพนี้นะ ก็วันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะพี่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็วันนี้ก็ซื้อพระหน้าร้านเมื่อกี้เองพี่ผมไม่มีเวลาทำคลิปเลยครับ ก็วันนี้ก็ซื้อได้ประมาณนี้อันนี้เพิ่งซื้อได้แค่เจ้าเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะเป็นวันศุกร์นะครับผมใครมีพระนะครับผมยินดีรับเช่านะพี่ไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระผงพระบูชาเครื่องรางพระยันกุมารนางกวักเครื่องเงินเครื่องทอง ทองเคหน้าทองคำรับหมดนะครับพี่ ช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า ห้า ห้า แปด เก้า ศูนย์นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เอ โอ ที สาม แปด หก ห้า นะครับผมช่อง YouTube ผมโอ๊ตสัตหีบ fc นะครับ เพจผมเพจพระบ้านทั่วไทยนะครับผม ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ